ความเชื่อเกี่ยวกับนกแสก นกแห่งความตาย หรือสัญลักษณ์อื่นๆ ความเชื่อเรื่องนกแสกนั้นมีหลากหลายและแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรมและภูมิภาค โดยส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวหรือลึกลับ เช่น ความตาย โชคร้าย และภูตผีปีศาจ นกแสกในความเชื่อของคนไทย นกแห่งความตาย ความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดในไทยคือการเชื่อมโยงนกแสกกับความตาย หากนกแสกบินมาเกาะบ้าน หรือร้องเสียงดังใกล้บ้าน เชื่อกันว่าจะมีคนในบ้านเสียชีวิต พาหนะของยม บางตำนานเชื่อว่านกแสกเป็นพาหนะของพระยมหรือพญายม ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ทำหน้าที่นำวิญญาณของผู้ตายไปสู่ยมโลก สัญญาณเตือน นกแสกถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยที่บ่งบอกว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เช่น โรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติเหตุ ความเชื่อเรื่องนกแสกนั้นเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ และมีความหลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม แม้ว่าในปัจจุบันจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายพฤติกรรมของนกแสกได้แล้ว แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงอยู่และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของหลายๆชาติ